สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะก้อยกุ้งนะคะเพื่อนๆ ก้อยกุ้งวันนี้หรือตำกุ้งนะคะ เรา เราใส่ มะม่วงนะคะ หอมแดงแล้วก็เราใช้น้ำพริกปลาร้านะคะเพื่อนๆน้องบีลองเปิดดูที่น้ำพริกปลาร้าเขาเป็นไง น้ำพริกปลาร้านะคะ ตอนนี้เราใส่มะม่วงก่อนน้ำพริกปลาร้า บางคนก็ ใส่น้ำพริกลาบก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใส่น้ำพริกปลาร้านะคะ เราจะก้อยกุ้ง น่าทานมากๆเลย เราใส่มะม่วงมะม่วง มะม่วงเยอะนะคะมะม่วงก็ จะแทนมะนาวได้เลย นะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรท่านนะคะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะบางคนก็จะใส่น้ำพริกลาบ แล้วก็ใส่มะขามเปียกอะไรประมาณนี้นะคะแต่เรา แต่เราใส่ มะม่วงนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ อันนะกุ้งเรากุ้งฝอย กุ้งฝอยนะคะเพื่อนๆ ก้อยกุ้งฝอย หรือตำกุ้งฝอย นะนี่ใส่น้ำพริกปลาร้านะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันน้ำพริกลาบก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมันนะคะ กุ้งฝอยก็พอหากินได้นะคะ บ้านเราก็ยังหากินได้อยู่ไม่แพงเท่าไหร่ เขาขายถุงละยี่สิบนะคะเราก็ สองถุงก็สี่สิบบาทเพื่อนๆลองมาดูนะคะ อ่า ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยโอ้โหนี่สูตรนี้มีน้ำปลาร้าด้วยโอ้โห อ้าวเดี๋ยวลองดูสิ โอ้ ใส่มะม่วง ใส่น้ำปลาร้าโอ้โหเพื่อนๆ คงอร่อยนะ อืม น่าทานมากๆเลยอ่ะ อืม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเพื่อนๆอร่อย ก็บอกมีหลายสูตรนะคะเพื่อนๆมีหลายสูตร นะนี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ แต่เราใส่มะม่วงนะคะสูตรนี้ใส่มะม่วงนะคะ ใส่มะม่วงก้อยกุ้ง อร่อยไหมไหนลองชิม อือหือ ใส่ต้นหอมผักชี อือหือเข้าท่า อย่าลืมเพื่อนๆสูตรนี้ก็อร่อยนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ต้นหอมผักชีลงไปนะคะเพื่อนๆก็เป็นอันว่าเสร็จ ชิมรสชาตินะคะ อุ้ยน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆอ่า
なかなか。
อ่าอันนี้ตักสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ คนไม่ไม่กินเผ็ด เดี๋ยวเราก็ เพิ่มน้ำพริกไปอีก เพื่อ เพิ่มรสชาติความอร่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ เตรียมตักนะคะเพื่อนๆดู ก้อยกุ้งเรา ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งมาแล้วจ้า ก้อยกุ้งสุดนี้น่าทานมากๆเลย โอ้ สุดยอดเลยเพื่อนๆ ก้อยกุ้ง